สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบอีกแล้วกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ป สอง นั่นเองค่ะ พบกับครูพี่อบคนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ยอ่าอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทที่มีชื่อว่าเรียนรู้เรื่องดิน อี พี นี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของดินในเรื่องใด เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ ซึ่งลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ จะเป็นลักษณะภายนอกของดินที่สามารถมองเห็นแล้วก็จับต้องแล้วก็สัมผัสได้นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย มีลักษณะของเนื้อดิน สีของดิน การอุ้มน้ำของดิน แล้วก็การจับตัวของดินนั่นเองค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะ เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วก็จะเป็นลักษณะทางกายภาพของดิน ก็จะมีการอุ้มน้ำของดิน แล้วก็การจับตัวของดินเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูลักษณะทางกายภาพของดินที่เหลืออยู่สองข้อที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นการอุ้มน้ำของดิน การอุ้มน้ำของดินเนี่ยคือสมบัติของดินในการกักเก็บน้ำภายในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนั่นเองค่ะ ส่วนการจับตัวของดินนะคะ คือสมบัติของดินที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของเนื้อดิน ดินนะคะที่มีเนื้อละเอียดแล้ว แล้วก็จะมีเม็ดดินขนาดเล็ก แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนง่ายค่ะ ส่วนดินที่มีเนื้อหยาบ แล้วก็มีเม็ดดินที่ขนาดใหญ่ จะไม่จับตัวเป็นก้อนนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบความหมายของลักษณะทางกายภาพของดิน ในการอุ้มน้ำของดิน แล้วก็การจับตัวของดินแล้วเนี่ย เรามาทำการทดลองเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ โดยจุดประสงค์ของการทดลองนี้นะคะ ก็คือระบุลักษณะทางกายภาพของดินได้ ส่วนอุปกรณ์การทดลองนะคะ จะมี หนึ่ง ตัวอย่างดิน สาม ตัวอย่าง แล้วก็ สอง แก้วพลาสติก สาม น้ำนั่นเองค่ะ ส่วนการคาดคะเนคำตอบของการทดลองนี้นะคะ ดินจะมีลักษณะ กายภาพที่แตกต่างกัน เรามาดูขั้นตอนการทดลองนะคะ หนึ่ง นำตัวอย่างดินที่แห้ง สาม ตัวอย่างนะคะ ใส่ลงในแก้วพลาสติกที่เจาะรูเอาไว้ สอง เทน้ำลงไปในแก้วพลาสติกที่เจาะรูไว้ แล้วก็สังเกตการอุ้มน้ำของดินทั้งสามตัวอย่างจากปริมาณน้ำที่ไหลออกมานั่นเองค่ะ สาม เทน้ำออกจากดินทั้งสามตัวอย่าง จากนั้นให้ใช้มือ ปั้นดินทั้งสามชนิดนะคะ จะสังเกตการจับตัวของดิน สี่ บันทึกผลการทดลองค่ะ นำตัวอย่างดินทั้งสามชนิดลงในแก้วพลาสติกทั้งสามใบที่มีการเจาะที่ใต้ของแก้วพลาสติก นำตัวอย่างดินชนิดที่หนึ่งเทน้ำลงในแก้วพลาสติกที่มีการเจาะรูไว้ เทน้ำลงในแก้วพลาสติกที่มีการเจาะลงในดินตัวอย่างที่สอง เทน้ำลงในแก้วพลาสติกที่มีการเจาะลงในตัวอย่างดินที่สาม จากการทดลองการอุ้มน้ำของดินจะเห็นได้ว่าดินชนิดที่หนึ่งจะมีการอุ้มน้ำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ปริมาณน้ำที่ไหลออกมามีจำนวนมาก ส่วนตัวอย่างดินชนิดที่สองมีการอุ้มน้ำได้ดีมาก จะเห็นได้ว่าจะมีน้ำปริมาณที่น้อย ส่วนตัวอย่างดินชนิดที่สามจะสังเกตได้ว่ามีการอุ้มน้ำได้ดีปานกลาง จากการทดลองการจับตัวของดิน ดินชนิดที่หนึ่งพบว่าปั้นเป็นก้อนไม่ได้ ดินมีความแตก ตัวอย่างดินชนิดที่สองพบว่าสามารถปั้นเป็นก้อนได้ หรือปรับเปลี่ยนเป็นรูปทรงต่างๆได้ ตัวอย่างดินชนิดที่สามพบว่าปั้นเป็นก้อนได้ แต่ดินจะมีความแน่นน้อยกว่าดินชนิดที่สอง เมื่อได้การทดลองแล้วนำผลการทดลองไปสรุปลงในตารางบันทึกผล
เป็นยังไงบ้างคะวิดีโอของคุณครูที่ทำมา เมื่อคุณครูได้ผลการทดลองแล้ว ครูก็เอาผลเนี่ยนำมาบันทึกผลลงในตารางนะคะ จากเมื่อกี้เราได้ทดลองเกี่ยวกับการอุ้มน้ำของดิน แล้วก็การจับตัวของดิน ครูก็ได้เอาผลการทดลองเนี่ยลงมาในตารางบันทึกผล จะได้ว่าดินชนิดที่หนึ่งนะคะ การอุ้มน้ำของดินเนี่ย ดินเนี่ยคะจะอุ้มน้ำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนดินชนิดที่สองนะคะ ดินเนี่ยจะมีความอุ้มน้ำได้ดีมากๆเลย ส่วนดินชนิดที่สามนะคะ ก็คือจะอุ้มน้ำได้ดีปานกลางนะคะ ส่วนต่อไปก็คือการจับตัวของดินนั่นเองค่ะ ดินชนิดที่หนึ่งนะคะ ครูนะคะสามารถปั้นดินเนี่ยเป็นก้อนไม่ได้ค่ะ จะมีความแตกแล้วก็จับตัวกันไม่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนดินชนิดที่สองครูนะคะสามารถปั้นดินเนี่ยเป็นก้อนแล้วก็ปั้นเป็นรูปร่างได้เลยค่ะ ส่วนดินชนิดที่สามครูนะคะสามารถปั้นดินเป็นก้อนได้นะคะ แต่ยังไม่มีความแน่นของดินนั่นเองค่ะ ซึ่งจากการทดลองนะคะ ครูก็ได้พบว่าดินจากตัวอย่างดินทั้งสามชนิดเนี่ยจะมีการอุ้มน้ำแล้วก็การจับตัวของดินที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นใบงานหลังเรียนนั่นเองค่ะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนทำการทดลองลักษณะทางกายภาพของดิน โดยให้นักเรียนนะคะนำตัวอย่างดินสามชนิดนะคะ โดยดินนะคะจะต้องมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกัน ให้นักเรียนมาทำการทดลองนะคะ ดินนั้นจะต้องเป็นดินที่แห้งนะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนทำการทดลองแล้วนักเรียนก็บันทึกผลการทดลองนะคะ ลงในตารางพร้อมสรุปสรุปผลนะคะลงลงในสมุดนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของนักเรียนนะคะ ระหว่างทำการทดลองส่งมาในไลน์กลุ่มห้องนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจส่งกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมส่งกันนะคะ บ๊ายบาย